คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์กระบะพลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจจากแดนมังกรอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่กับรถที่มีนามว่า Rimac อี วี ซึ่งเป็นรถยนต์กระบะพลังงานไฟฟ้าจากค่ายขุมพลังพลิกโลกหรือ Isuzu นั่นเองนะครับ ขายรถยนต์อย่าง Isuzu ในจีนนั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เจียงซี Isuzu ซึ่งเป็นบริษัทภายใต้การดูแลของ เจ เอ็ม ซี ยักษ์ใหญ่ในจีน ได้จับมือกับบริษัท Isuzu ในประเทศญี่ปุ่น โดยทั้งสองค่ายนี้ร่วมกันพัฒนารถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่มีนามว่า Rimac อี วี หรือในบ้านเรานั้นจะเรียกว่า D-Max นั่นเองนะครับ ซึ่งรถกระบะพลังงานไฟฟ้าคันนี้จะใช้พื้นฐานเดิมของเจ้า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบแปด ในการพัฒนาให้เป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้า ซึ่งทางค่ายนั้นจะเน้นรถคันนี้ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่นั้นต้องการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้รถกระบะในประเทศ เพื่อบริการจัดส่งสินค้าทางไกลและในเมืองเป็นหลักอีกด้วย โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สามพันเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะถูกติดตั้งด้วยมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรที่มีแรงบิดสูงสุดขนาด หนึ่งพัน นิวตันเมตร และมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุขนาด ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ และรถคันนี้จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเท่านั้น และที่พิเศษกว่านั้น รถคันนี้รับรองระบบ fast charge ในการชาร์จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงอีกด้วย สำหรับการทำความเร็วสูงสุดรถคันนี้จะสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นจะใช้พื้นฐานเดิมของรถกระบะ Isuzu D-Max ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งจะใช้พื้นฐานเดิมภายในเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศ ระบบวิทยุ ระบบเลขไมล์ และระบบพวงมาลัยเป็นต้น ส่วนด้านท้ายนั้นจะมาพร้อมกับหลังคาแคลิบอย เพื่อสะดวกในการจัดเก็บสินค้า เพื่อส่งไปสถานที่ต่างๆ ให้คุณนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ก็ถือได้ว่าเป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าแบรนด์อย่าง Isuzu คนไทยนั้นให้ความไว้ใจเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถกระบะพลังงานไฟฟ้าจากค่ายรถยนต์อย่าง Isuzu ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน หากเพื่อนๆนั้นมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ